ไทยทั้งชาติอาดูรภูนทเวศ พระปกเกศเสด็จลับกลับสู่สวง ถวายบังคมองค์จอมใจไทยทั้งปวง ทรงเสด็จสถิตสวงนิรันดร์เทิน ปวงข้าพระพุทธเจ้าขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้บริหารและพนักงาน ธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทย
ทัเสด็จสู่สวรรค์พิมานฟ้า ใจข้าแผ่นดินแทบสิ้นสูญ นับแต่นี้อาลัยหาโศกาดูล ขอเพิ่มพูนทำความดี ถวายพระองค์ ปวงข้าพระพุทธเจ้าขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้า คณะกรรมการ ผู้บริหาร พนักงาน และฝ่ายขาย บริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน
บสย.เพื่อ SME เรายินดีค้ำ
ค้าขายเนี่ยเวลาไปขอกู้เงินก็เหมือนวิ่งค้ำถ่อนะครับ จะประสบความสำเร็จก็ต้องมีระยะวิ่งที่พอดี ความเร็วต้องได้ จังหวะต้องเหมาะ แล้วต้องกระโดดให้สูง ข้ามอุปสรรคให้ได้ ที่สำคัญต้องมีอุปกรณ์คือไม้ค้ำถ่อที่เปรียบเสมือนหลักประกันนั่นแหละครับ ไม้ต้องสูงต้องยาวถึงจะข้ามไปได้ เพราะถึงอย่างอื่นพร้อมแค่ไหน แต่ไม้สั้นก็ผ่านลำบาก แต่พ่อค้าแม่ขายหรือเจ้าของกิจการไม่ต้องห่วงนะครับ เพราะถ้าพร้อมทุกด้านขาดแต่ไม้ค้ำถ่อที่ยาวไม่พอบสยพร้อมให้การสนับสนุน ด้วยการต่อไม้ให้ยาวขึ้น ช่วยค้ำประกันเงินกู้ให้ หากวันนี้ SME ต้องการกู้เงินแบงก์ไปลงทุนทำธุรกิจ แต่ไม่มีหลักประกัน ติดต่อให้บสยช่วยค้ำให้เลยครับ มีอุปกรณ์พร้อมแล้ว ที่เหลือก็เก็บเรี่ยวเก็บแรง ไว้โดดข้ามเลยครับ ธุรกิจเข้าที มีหลักประกันไม่พอ บสยช่วยค้ำโทร 028909999
ไทยทั้งชาติอาดูรภูนทเวศ พระปกเกศเสด็จลับกลับสู่สวง ถวายบังคมองค์จอมใจไทยทั้งปวง ทรงเสด็จสถิตสวงนิรันดร์เทิน ปวงข้าพระพุทธเจ้าขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้บริหารและพนักงาน ธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทย
101 RR1 Radio Report 1 เพิ่มมุมคิด พลิกมุมข่าว
โดยหลักทรัพย์จัดการกองทุนกรุงไทย สร้างวินัยการออมเพื่ออนาคตที่สดใส เลือกลงทุนกับ KTAM
101 Smart Market ช่วงกระแสเศรษฐกิจจุดประกายความคิดเพื่อธุรกิจ SME โดยจิระ ห้องสำเริง
สนับสนุนโดยไทยประกันชีวิต คิดเคียงข้างทุกชีวิต โทร 1124 บสย ธุรกิจเข้าที มีหลักประกันไม่พอ บสย ช่วยค้ำ โทร 02 890 9999 SME Development Bank ออกสินเชื่อเพื่อซื้อเครื่องจักรใหม่ ดอกเบี้ย 4% สนใจโทร 1357
11:43 น.นะคะต้อนรับคุณผู้ฟังค่ะเข้าสู่ 101 Smart Market ในช่วงของกระแสเศรษฐกิจจุดประกายความคิดธุรกิจ SME นะคะวันนี้พุธที่ 9 พฤศจิกายน 2559 ค่ะอยู่กับดิฉันอัชราวรรณ ลัคนทินนะคะและตอนนี้นะคะสายพร้อมอยู่แล้วค่ะเราจะไปพูดคุยกับคุณภาวุธ พงษ์วิทยาภานุกรรมการผู้จัดการและผู้ก่อตั้งบริษัทตลาด .com จำกัดนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณแพรสวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ
ค่ะคุณภาวุธคะวันนี้คุยกันถึงเรื่องของการใช้มือถือช่วยเป็นเลขาของเราเหรอคะ
ใช่ครับผมครับ
มือถือเราเป็นเลขาเราได้แล้วด้วยเหรอตอนนี้
ได้ครับจริงๆต้องบอกว่ามือถือเนี่ยเดี๋ยวนี้มันมีความสามารถหนึ่งที่อยากจะให้ทุกคนใช้ก็คือ ความสามารถในการสั่งงานด้วยเสียง
ค่ะ
ซึ่งหลายคนไม่ได้ใช้นะครับโดยเฉพาะเช่นถ้าเกิดคนมี
ค่ะ
iPhone เนี่ยก็จะมีตัวช่วยก็คือ มีเลขาที่เขาเรียกว่า Siri
อ๋อคุณสิริ
นะฮะ ใช่แต่ขณะที่คนใช้ Android ก็จะมีตัวช่วยที่เรียกว่า Google Now
อ๋อ
Google Now นะครับทั้งสองตัวเนี่ยจะเป็นเครื่องมือตัวหนึ่งที่บอกได้เลยว่าการความสามารถมันพัฒนาขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ
ค่ะ
อันนี้คำถามคือมันเอามาใช้อะไรได้บ้างนะครับถ้าบอกว่าตอนนี้เนี่ยในการใช้งานของตัว Google Now หรือว่าตัว Siri เนี่ย มันพัฒนาไปอย่าง ยิ่งยวดขึ้นนะครับเราสามารถเรียกใช้ความสามารถของ Google Now หรือว่า Siri เนี่ย ได้โดยบางทีเราไม่ต้องจับโทรศัพท์เลยด้วยซ้ำไป
อ๋อเหรอคะ
ใช่ครับเราสามารถสั่งงานด้วยเสียงได้เลยครับเช่นโทรศัพท์ผมวางอยู่ตรงนี้นะครับผมสามารถเรียก Google Now หรือว่าเรียก
ค่ะ
Siri ได้เลย
อืม
เช่นถ้าเกิดเราแต่ตรงนี้เองเราต้องไปปรับก่อนนะครับว่าให้มือถือเราเนี่ยเปิดความสามารถของ Siri หรือ Google Now ก่อนนะครับ
อืม
ถ้าเกิดตัวอย่างเดี๋ยวผมจะสั่งให้ดูพอดีผมกำลังขับรถอยู่ตอนนี้นะครับแล้วผมก็พอดีใช้ตัวบลูทูธคุยกับโทรศัพท์จะลองสั่งดูว่า
ค่ะ
ผมจะลองเรียก Uber ดูนะครับ
ค่ะ
คืออยากเรียก Uber เรียกแท็กซี่ให้ผมเนี่ยผ่านตัว Siri ทำไงนะครับ
ค่ะ
ผมมีตัวนี้มี iPhone 7 อยู่ผมบอกว่าสวัสดี Siri ได้เด้งดังขึ้นมานะครับบอกว่า
ค่ะได้ยินแล้วค่ะ
เอาใหม่นะครับพอดีผมพูดซ้อนกันก็เลยเอาใหม่ครับผมว่า วิธีการก็คือเอาใหม่สวัสดี Siri สวัสดี Siri เรียกแท็กซี่ไปที่ทำงานหน่อย
คุณอยากใช้แอป Uber หรือไม่
เห็นไหมถ้าถามว่าอยากใช้
อืม
Uber หรือไม่ผมก็บอกใช่ครับใช่
อา
นะครับ จริงๆเนี่ยต้องบอกว่าในการใช้งาน Siri เนี่ยนะครับบางทีเดี๋ยวนี้เนี่ยถ้าเกิดเป็นโดยเฉพาะ ตัว iPhone 7 เนี่ยนะครับ
ค่ะ
เราสามารถเรียกได้เลยเรียกว่าหวัดดี Siri มันก็จะขึ้นมาได้เลยนะครับ
อืม
แต่ถ้าเกิดถามว่าเป็น iPhone ที่รุ่นหลังจาก 7 เนี่ยอาจจะต้องมีการเรียกว่าเสียบชาร์จเอาไว้นะครับเราถึงสามารถเรียกคำสั่งได้
อืม
จุดเด่นของการใช้ Siri คือเราสามารถใช้งานได้หลายอย่างมากนะครับที่เหมาะมากเช่นตอนนี้ผมขับรถอยู่นะครับ
ค่ะ
ผมเองก็สามารถใช้ Siri เช่นบอกว่าช่วยนำทางไปที่นู่นที่นี่ได้หน่อยได้ไหมนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เช่นเดียวกันผมอยากจะโทรสั่งหาใครผมสามารถใช้ Siri ในการที่จะ เขาเรียกว่า
ต่อสาย
ในการโทรหาคนเหล่านั้นได้นะครับอันนี้ผมใช้เองใช้บ่อยๆเลยนะครับฉะนั้นในแง่ของเรื่องการหาข้อมูลต่างๆเนี่ยจากเดิมที่ต้องมานั่งค้นหาเองนะครับจริงๆแล้วตอนนี้อยากให้ทุกคนลองใช้ดูนะครับถ้าเกิดเป็น
อืม ค่ะ
iPhone เนี่ยก็ถ้าเกิดเป็น iPhone ปกติคุณกดปุ่มไอ้ตรง iPhone นั้นค้างไว้ได้เลยนะครับไอ้ตรงปุ่ม Home นะฮะ
ค่ะ
คุณก็จะสามารถใช้ เรียก Siri ขึ้นมาได้นะครับและตอนนี้ต้องบอกได้เลยว่า Siri เนี่ยมีความสามารถเก่งมากโดยเฉพาะภาษาไทย
ค่ะ
พูดภาษาไทยกับเขาได้เลยครับและเขาจะตอบภาษาได้เลยไม่ว่าจะเป็นหนึ่งคือเรื่องการโทรศัพท์นะครับ
อืม
เราจะ FaceTime หาใครก็ตามนะครับเราจะเปิดแอปนะครับอยากจะเปิดแอปอะไรก็ตามอยากจะส่ง
ค่ะ
message นะครับอยากจะ Facebook นะฮะพิมพ์ข้อความลง Facebook เราอยากจะสร้างปฏิทิน สิ่งที่ผมใช้บ่อยมากคือใช้ในการเรียกว่าตั้งเวลาปลุก
อืมค่ะ
แต่ปกติบางทีเราจะนอนใช่บอกเอ้ยคืนนี้เราต้องตื่น6 โมงเช้าปกติต้องหยิบมือถือมานะครับตอนนี้หลายๆคนใช้โทรศัพท์
ค่ะ แล้วก็ตั้งนาฬิกา อืม
ได้ตอนนี้ไม่ต้องแล้วนะครับยกตัวอย่างเช่นผมบอกว่าหวัดดี Siri
ค่ะ
ตั้งเวลาปลุกพรุ่งนี้6 โมงเช้า
คุณสามารถสร้างนาฬิกาเตือนเวลาเข้านอนในแอปนาฬิกา
อ้าวโอเคไม่เป็นไรครับประมาณนี้ครับ
อ๋อ <chuckles> ค่ะ
ฉะนั้นที่บางทีผมน่าจะ
ก็คือเขาตั้งได้เลย
ได้หรือผมบอกว่าผมอยากจะนอนพักสักแบบสัก20 นาทีผมใช้ประจำเลยนี้ผมก็หยิบมือถือขึ้นมาบอกหวัดดี Siri ช่วยปลุกอีก20 นาที ผมก็นอนเลยครับจาก
อืม
ว่ายังไง
นั้น มันตื่นจากนั้นภายใน20 นาทีเนี่ยมันก็จะตั้งเวลาให้ผมแล้วก็ปลุกผมภายใน20 นาทีขึ้นมาได้เลยโดยที่ผมไม่ต้องไปจับมือถือสักนิดเลย
อืม ค่ะ
ครับ
ตั้งให้ถึงกี่โมงดี
คุยกับผมได้เลยครับ
เออ
ไม่ต้องตั้งปลุกแล้วโอเค ฉะนั้นในเชิงของตรงนี้เนี่ยสามารถใช้ได้ด้วยเช่นเดียวกันในของ
<chuckles>
Google Now นะครับ
ค่ะ
ถ้าผู้ฟังเนี่ยใช้ของ แอปของตัว Android นะครับ
ค่ะ
ผมแนะนำว่าGoogle Now เนี่ยมีมาอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดอยากให้ใช้ได้ดีเนี่ยแนะนำให้ติดเรียกว่า Launcher ครับ Launcher คือตัวโปรแกรมที่เอาไปคุมหน้าจอในมือถือเนี่ย
ค่ะ
เป็นของ Google Now นะครับเมื่อคุณติดตั้ง Launcher ของ Google Now แล้วเนี่ยคุณจะสามารถเรียก Google Now เมื่อไหร่ก็ได้บนทุกหน้าจอนะครับ
อืม ซึ่ง
ลองใช้ครับ
ของ Google Now เนี่ยเขาก็สามารถมีความสามารถเดียวกันกับ SIRI เลยใช่ไหมคะที่ SIRI ทำได้
ใช่ครับ ใช่ครับแต่ Google Now เนี่ยเมื่อพูดถึงความเป็นมนุษย์เนี่ยนะครับ Siri จะมีความเป็นมนุษย์มากกว่าในการพูดคุยนะครับเช่นผมอยากจะ
อืม
Google Now แต่ข้อดีของ Google Now คือจะหาข้อมูลในเชิงลึกได้นะครับเช่นผลบอลเมื่อวานเป็นยังไงนะครับระหว่างเช่นเชลซีเตะกันนั่นมันก็จะบอกมาได้เลยนะครับหรือบอกว่าตอนนี้อุณหภูมิเป็นยังไงบ้างหรือบอกว่า
ค่ะ
Google Now นะครับตอนนี้เนี่ย สภาพจราจรรอบๆเราตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
นะครับฉะนั้นตอนนี้เองเนี่ยมือถือที่คุณใช้อยู่ปัจจุบันเนี่ยนะครับท่านผู้ฟังครับ มันมีความสามารถอย่างมากเลยที่ เรายังไม่ได้ใช้มันโดยเฉพาะความสามารถของการสั่งงานด้วยเสียง
อืม
นะครับฉะนั้นถ้าเกิดโดยเฉพาะบอกได้เลยว่าโดยเฉพาะการขับรถหรือการทำอะไรก็ตามที่บางทีคุณไม่เหมาะกับการเอามือมาใช้อะไรต่างๆเนี่ย
ค่ะ
ผมอยากให้คุณลองหัดใช้ดู
อืม
หัดใช้และลองใช้ให้เห็นว่ามันมีความสามารถอะไรบ้างนะครับ
ค่ะ
แล้วเมื่อคุณใช้ลองหัดใช้ดูสักอาทิตย์หนึ่งครับแล้วคุณจะพบว่ามันเป็นเครื่องมือตัวหนึ่งที่คุณจะเริ่มชินกับการใช้พวกนี้
เป็นเลขาเราได้เลยอ่ะใช่ไหมคะ
และ ถูกต้องนะครับเช่นบอกว่าตั้งเวลาปลุกนะลงตารางนัดหมายเนี่ยปกติเราต้องมานั่งกดเองถูกไหมครับ
อ่าถูกต้อง
อันนี้ไม่ต้องแล้วคุณก็บอกว่าวันนี้สิริลงนัดหมายเวลาที่เวลานี้นะครับหรือบอกว่าตั้งเวลาให้โทรกลับนั่นคือมันไม่ต้องไปหาเลขาที่ไหนครับเพราะเลขามันอยู่กับมือคุณเองแล้วคุณก็แค่
ค่ะ ค่ะ
สั่งเสียงส่งเสียงไปหาเขาแล้วเขาก็จะทำให้คุณตามที่คุณต้องการได้เลยครับ
อันนี้คือเขาสามารถใช้ได้ใน เวอร์ชันไหนบ้างคะคือของ iPhone 7
จริงๆ Siri ใช้ได้ทุกเวอร์ชันครับทุกมือถือเกือบ iPhone เกือบทุกรุ่นใช้ได้หมดเลย
ได้เกือบทุกรุ่นแล้วใช่ไหมคะ
นะฮะ ใช่ครับแต่จุดเด่นของ iPhone 7 ที่เพิ่งเปิดตัวมาคือเราสามารถสั่งงาน Siri ได้โดยที่ Siri ปิดเครื่องอยู่
อ๋อ
แล้วก็ไม่ได้ชาร์จนะครับถ้าเกิดเป็น
ค่ะ
iPhone ปกติตั้งแต่รุ่นก่อน 7 ไปเนี่ยจะใช้งาน Siri แบบสั่งเขาเรียกว่าสั่งเรียกปลุกมันขึ้นมานะครับโดยที่ไม่ต้องกดปุ่มอะไรมาเลยเนี่ย
ต้องกดโฮม อืม
ใช่ถ้าเกิดอย่างนั้นเนี่ยจะต้องกดโทรเอานะครับ
ค่ะ
ก็
อ๋อ
จริงๆมีความสามารถเยอะเลยนะครับที่เขาสามารถทำอะไรได้บ้างเช่นบอกว่า จะส่งข้อความว่าจะส่งหาใครนะครับจะ ผมเห็นแล้วมันเยอะนะครับเลยอยากให้ทุกคนลองใช้ก็ดูและถ้าเกิดไม่ออกจริงลอง
ค่ะ
search ดูก็ได้ครับว่า Siri มีความคำสั่งหรือความสามารถอะไรบ้าง
เห็นเขาบอกว่าสอบถามเรื่องหุ้นก็ได้คุณภาวุธใช่ไหมคะ
นะครับ ได้ครับเช่นตอนนี้หุ้นเป็นยังไง
แล้วก็เออ อ่ะถ้าถาม
ผลตอบรับ
ถ้าอย่างนี้คือถามเลยว่าวันนี้ตอนนี้เนี่ย
ยังไง
ผลคะแนนโหวตของประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาเป็นยังไงแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะเขาอาจจะได้เหมือนกันเนาะต้องลองดูเนาะคุณภาวุธใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับหรือว่าจะให้ Siri เล่าเรื่องให้ฟังหรือบอกว่า Siri ช่วยร้องเพลงเนี่ยลองดูผมจะลองให้ Siri ร้องเพลงให้ฟังนะครับ
อ่ะได้
วันนี้ Siri อ้าวหลับนะฮะไม่ตื่นนะครับวันนี้ Siri ร้องเพลงให้ฟังหน่อย
ก็ได้ ถ้าคุณอยากฟัง ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า
เราร้องโอเค
<laughs>
คือเขาร้องเพลงให้เราฟังได้ด้วยครับหรือบางทีเนี่ยเราจะหาข้อมูลเช่นผมบอกว่าผมกำลังขับรถอยู่ผมบอกว่า
เออ
ผมอยากหาร้านอาหารญี่ปุ่นแถวๆนี้นะครับผมบอกว่า
ค่ะ
Siri ช่วยหาร้านอาหารญี่ปุ่นแถวๆนี้ให้หน่อยเขาจะเลือกเลยครับว่านี่คือร้านอาหารญี่ปุ่นแถวนี้มีอะไรบ้างเราเลือกได้เลย
อืม
ซึ่งความสามารถมันเยอะมากครับเพียงแต่ว่าเรายังใช้มันไม่เต็มที่เท่าที่ควรฉะนั้นวิธีการที่ดีที่สุดคือ
ค่ะ
ให้ท่านผู้ฟังใช้มันครับแล้วคุณจะพบว่าโทรศัพท์ที่คุณมือถือที่คุณซื้อมาเครื่องนึงแบบหลายๆหมื่นบาทเนี่ยคุณอาจจะใช้มันยังไม่เต็มที่นะฮะตรงนี้
อืม ค่ะ แพรเชื่อว่าตอนนี้เนี่ยคุณผู้ฟังของเราหลายคนเนี่ยนะคะอาจจะกำลังทดลองเล่นกันอยู่นี่แหละแต่คำถามหนึ่งที่เกิดขึ้นแน่นอนว่าอย่างนี้ตอนที่เขาสร้างระบบนี้ขึ้นมาเนี่ยคุณภาวุธแสดงว่าเขาจะต้องแบบคิดคำถามแล้วก็ป้อนใส่มันเหรอหรือยังไงฮะ
ครับ ถูกต้องครับนี่คือความสามารถอันหนึ่งที่เราเรียกว่าเป็น AI ครับหรือว่า Artificial Intelligence หรือว่าระบบคอมพิวเตอร์อัจฉริยะนะครับ ที่ทั้งหมดเนี่ยมันสามารถเรียนรู้เองได้บางส่วนเนี่ยเป็นการเรียกว่า
อืม
โปรแกรมไปโดยมนุษย์ครับแต่บางส่วนเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นระบบเรียกว่า
ค่ะ
Machine Learning ก็คือ ตัวระบบเนี่ยนะครับตัวคอมพิวเตอร์เนี่ยสามารถเรียนรู้ด้วยตัวเองได้
ค่ะ
นั่นหมายถึงถ้าเกิดใครได้มีโอกาสดูไอรอนแมนนะครับซึ่ง
อืม ค่ะ
ตัวพระเอกเนี่ยจะมีหุ่นยนต์ตัวหนึ่งที่เขาสามารถพูดคุยได้ที่ชื่อจาวิส
ค่ะ
เห็นไหมฮะจาวิสสั่งนู่นสั่งนี่อะไรเนี่ยก็คือลักษณะเดียวกันครับก็คือต่อไปในอนาคตเนี่ยเราจะสามารถพูดคุยกับคอมพิวเตอร์ได้อย่างธรรมชาติแล้ว
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นจริงแล้วนะครับโดยมันอยู่ในมือถือคุณแล้วแต่หลายๆคนไม่รู้ว่ามันใช้ได้คุณจะสามารถสั่งงานคอมพิวเตอร์ทำอะไรก็ได้ทั้งหมดหลายๆอย่างเลยนะครับเช็คราคาหุ้นถามหวยเป็นยังไงออกมาได้หมดเลยนะฮะ
ค่ะ อืม นะคะ
ลองใช้ครับอยากให้ลองใช้ดูครับเพราะว่า เทคโนโลยีมันอยู่ใกล้ตัวและตอนนี้ล่าสุดเนี่ย การสั่งงานด้วยภาษาไทยเนี่ยบอกได้เลยว่าทั้งสองค่ายทั้ง Android นะครับแล้วก็ทั้ง
ค่ะ
ของทาง Apple เนี่ยทำได้ดีมากเลย ได้ดีมากคุณไม่ต้องมากระแดะสั่งเป็นภาษาอังกฤษ ตอนนี้ไม่ต้องคุณไปปรับฟังก์ชันให้มันสามารถบอกว่า
อืม ให้เป็นภาษาไทย
อาจจะเป็น ได้และคุณก็สามารถพูดเป็นภาษาไทยได้เลยนะครับ
ค่ะ ซึ่ง
สะดวก
ทั้ง SIRI และ Google Now เนี่ยใช้ได้เหมือนกันเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับใช้ได้เหมือนกันครับและฟรีครับไม่ต้องห่วงครับว่าจะมีค่าใช้จ่ายอย่างฟรีและเช่นเดียวกันหากใครใช้
อ๋อ
Windows นะครับของทาง Windows ค่าย Windows ซึ่งผมว่าคนอาจจะใช้ก็เยอะ
ค่ะ
Windows เองก็มีบริการตัวนี้ขึ้นมาเหมือนกันชื่อว่า Cortana ครับ
อืม
คล้ายๆกันก็คือเป็นตัวช่วยเป็นผู้ช่วยส่วนตัวของคุณนะครับ
ค่ะ นะคะก็วันนี้ฝากไว้ด้วยนะคะ
ลองใช้ดูครับคุณแท้ใช่ไหม ครับผมครับผมลองดูนะครับ
ค่ะขอบพระคุณมากนะคะคุณภาวุธ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะนะคะวันนี้คุณภาวุธมาพูดถึงเรื่องของ SIRI แล้วก็ Google Now นะคะทั้ง2ตัวนี้เนี่ยสำหรับใครที่ใช้ iPhone อยู่นะคะคุณก็จะได้รู้จักกับ SIRI แล้วแหละนะคะก็สามารถใช้ได้ใน iPhone ทุกๆรุ่นเลยนะคะ วิธีการเนี่ยอย่างเช่น ลองกดปุ่ม Home ดูนะคะ แล้วก็ถ้ากดปุ่ม Home ปั๊บเนี่ยนะคะ กดค้างไว้นิดนึง ก็จะมีเสียงเขาขึ้นมาแหละ เพื่อที่จะรับฟังคำสั่งของเรานะคะ แล้วก็จะมีตัวหนังสือขึ้นมาด้วยว่า คุณจะให้ช่วยอะไรอะไรแบบนี้นะคุณผู้ฟัง
ขอโทษด้วยมีบางอย่างขัดข้อง
นี่ไง
โปรดลองอีกครั้ง
อย่างนี้นะคะ เป็นตัวอย่าง คือเขาก็จะฟังคำสั่งเราแหละ อย่างเช่น ให้ต่อสายไปที่คนนั้น ให้โทรไปที่คนนี้ หรือว่า ค้นหาเบอร์โทรศัพท์ ตั้งเตือนต่างๆนะคะ สอบถามเรื่องเวลาก็ได้ สอบถามเส้นทางการเดินทางก็ได้ ถามเรื่องหุ้น playlist จัดเพลงอะไร คือทาง Siri เนี่ยเขาสามารถจัดการให้เราได้เลยนะคะ แล้วก็รวมถึง Google Now ด้วย สำหรับใครที่อาจจะยังไม่เคยใช้Siri นี้เนี่ยนะคะ อาจจะดูแบบเอ้ยไม่คุ้นเคยหรือเปล่า มันจะทำงานได้จริงหรือเปล่า ยังไงก็อยากให้ลองเล่นกันดูแล้วกันนะคะ เผื่อว่า มันจะทำให้คุณคล่องตัวมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็สนุกดีค่ะ บางทีป้อนคำถามอะไรตลกๆไปเขาก็ตอบเรามาเหมือนกันนะคะ อะไรที่เขาเข้าใจเขาก็ตอบอะไรที่เขาไม่เข้าใจเขาก็จะบอกว่าดิฉันแบบฉันไม่แน่ใจหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ลองเล่นกันดูค่ะ เพราะว่ามันก็มีประโยชน์เหมือนกันเนาะ อ่ะรายการต่อไปค่ะสำหรับช่วยด้วยช่วยได้นะคะ พุธนี้เราจะพูดคุยกับนายแพทย์กฤษดาศิรามพุทธค่ะ ผู้อำนวยการศูนย์เวชศาสตร์อายุรวัฒน์นานาชาตินะคะ เกี่ยวกับเสียงหัวเราะของพ่อค่ะ เรื่องเล่าพระราชอารมณ์ขันนะคะ ในรัชกาลที่ 9 ที่ฟังกันแล้วก็ยิ้มแล้วก็ขำในพระราชอารมณ์ขันของพระองค์กันค่ะ รวมถึงคลินิกคลายทุกข์อาจารย์ชัยยงอัจฉานนท์อดีตกรรมการสภาทนายความวันนี้ยังอยู่กับเรานะคะ ช่วงสุดท้ายค่ะจะมี กรรมการผู้จัดการบริษัท PRA Academy จำกัดนะคะ เข้ามาพูดคุยกับเรากันด้วยนะคะ แต่ว่าจะเป็นในประเด็นไหนนั้นนะคะ ต้องรอติดตามกันในรายการช่วยด้วยช่วยได้ค่ะ หมดเวลาแล้วนะคะสำหรับ 101 Smart Market ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ช่วงกระแสเศรษฐกิจจุดประกายความคิดเพื่อธุรกิจ SME โดยจิระ ห้องสำเริง
สนับสนุนโดยไทยประกันชีวิต คิดเคียงข้างทุกชีวิต โทร 1124 บสย ธุรกิจเข้าที มีหลักประกันไม่พอ บสยช่วยค้ำ โทร 02 890 9999 SME Development Bank ออกสินเชื่อเพื่อซื้อเครื่องจักรใหม่ ดอกเบี้ย 4%สนใจโทร 1357
101 Smart Market
ไทยทั้งชาติอาดูรภูนทเวศ พระปกเกศเสด็จลับกลับสู่สวง ถวายบังคมองค์จอมใจไทยทั้งปวง ทรงเสด็จสถิตสวงนิรันดร์เทิน ปวงข้าพระพุทธเจ้าขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้บริหารและพนักงาน ธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทย
ท้าเสด็จสู่สวรรค์พิมานฟ้า ใจข้าแผ่นดินแทบสิ้นสูญ นับแต่นี้อาลัยหาโศกาดูล ขอเพิ่มพูนทำความดี ถวายพระองค์ ปวงข้าพระพุทธเจ้าขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้า คณะกรรมการ ผู้บริหาร พนักงาน และฝ่ายขาย บริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน
ไทยทั้งชาติอาดูรภูนทเวศ พระปกเกศเสด็จลับกลับสู่สวง ถวายบังคมองค์จอมใจไทยทั้งปวง ทรงเสด็จสถิตสวงนิรันดร์เทิน ปวงข้าพระพุทธเจ้าขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้บริหารและพนักงาน ธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทย
101 RR1 Radio Report 1 เพิ่มมุมคิด พลิกมุมข่าว